ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับคณะมังกรเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ยิ่งใหญ่อลังการและงดงามจริงๆค่ะ
หนึ่งร้อยเจ็ด ปีมังกรเบิกฟ้าบุปผาเบ่งบานนะครับ ก็ต้องบอกว่าการแสดงที่จบลงไป ขอบคุณคณะนักแสดงนะครับ ก็มีน้องๆจากชั้นประถมจากโรงเรียนยุวพัฒน์นครสวรรค์ คณะมังกรทองเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ และอีกสามท่านนะครับที่ผ่านการคัดเลือกทำพิธีเสี่ยงทายได้รับเลือกเป็นกิมทงเง็กนึงและองค์สมมุติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง หกสิบหก นะครับ ก็มีดังต่อไปนี้นะครับ
ค่ะกิมทงนะคะได้แก่เด็กชายอัศวินบุญยงหรือน้องวินนะคะอายุ แปด ปีค่ะปัจจุบันศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟนครสวรรค์ค่ะเด็กนึงได้แก่เด็กหญิงชยาพรลึกวงศ์น้องยูรินะคะอายุ แปด ปีค่ะปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนโพธิสารศึกษาค่ะและองค์สมมุตินะคะได้แก่นางสาวณัฐนิชางามอ่อนชื่อเล่นชื่อน้องโดนัทค่ะอายุ สิบเก้า ปีค่ะปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และน้องๆนางฟ้านะคะจากโรงเรียนต่างๆในนครสวรรค์ค่ะ
ซึ่งทุกชุดการแสดงนะครับ ทุกท่านสามารถติดตามรับชมได้ตลอดระยะเวลาของการจัดงานจนถึง ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ
ถือว่าเป็นการแสดงที่งดงามมากเลยนะคะรู้สึกเหมือนมังกรกลับมามีชีวิตอีกครั้งเลยค่ะพี่เต้ย
ครับ ถูกต้องครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการแสดงไฮไลท์นะครับ แล้วก็หาชม ได้ปีละครั้งเท่านั้นนะฮะสำหรับงานตรุษจีนปากน้ำโพที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซึ่งปีนี้ก็ต้องบอกว่าอลังการยิ่งใหญ่ <laughs>